ขอให้ท่านประธานพิจารณาสักนิดนะครับว่า ขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีผลบังคับแล้ว สั่งให้คุณพิธายุติปฏิบัติหน้าที่ ด้วยมติ 7-2
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปรายครับ ตามข้อบังคับข้อที่ 45 นะครับ
เดี๋ยวก่อนครับท่านพูดเสร็จหรือยังครับเดี๋ยวท่านประท้วง
ครับ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติออกมาอย่างนี้ เพื่อประกอบการพิจารณาขอให้ท่าน
ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตประท้วงครับต้อง
ให้เขาพูดแน่เดี๋ยวผม
ประธานโปรดพิจารณาครับขอบพระคุณครับ
ให้สิทธิ์ผู้ประท้วงก่อนครับ
ฟังให้เขาเสร็จประท้วงผมเลยไม่
ไม่ครับตามข้อบังคับเมื่อมีบุคคลประท้วงครับยืนและยกมือขึ้นเหนือศีรษะประธานต้องพิจารณาให้ผู้ประท้วงประท้วงก่อนครับเพราะไม่งั้นจะมีความเสียหายเกิดขึ้นครับถ้าปล่อยให้บุคคลคนนี้พูดในสภาครับ
ครับ
ท่านประธานครับ
ท่านประธานจะรับผิดชอบไหมครับ
คือไปไกลแล้ว
กิติศักดิ์ มีศักดิ์และสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ
ไปไกลแล้ว
มีสามารถที่จะอภิปรายได้ครับ อย่าใจร้อนนะ
ผมไม่
ขออนุญาตนะครับ ผมเพิ่งนั่งนิดเดียวนะฮะ แล้วก็ ยัง
ท่านประธานครับการยืน
ฟังเดี๋ยวครับ
แล้วลุกขึ้นชูมือประท้วงเนี่ยมันเป็นสิทธิ์
ท่านนั่งก่อนครับท่านนั่งก่อนผมท่านพูดแน่แล้วเขาก็พูดแน่แล้วจะพูดกันกี่ครั้งเถียงกันผมก็จะยอม
ไม่ใช่ครับท่านประธานครับก็ในเมื่อของผมยืนขึ้นแล้วยกมือครับตามข้อบังคับครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวรอนิดนึงสิ ผมเพิ่งนั่งเนี่ย
ผมต้องมีสิทธิ์ประท้วงสิครับท่านประธาน
ตามข้อบังคับไม่ใช่ครับแต่ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนเก้าอี้นะครับ
อ๋ออย่างนั้นผมขอประท้วงท่านประธาน
ไม่ต้องท้วงครับ ผมกำลัง แค่อ่านนิดเดียวนะครับนั่งลงอ่ะครับแล้วท่านจะไปเถียงกับท่านกิติศักดิ์เดี๋ยวผมจะให้ชี้แจงครับนะครับ ท่านอย่าเอาชนะผมเลยนะครับผมไม่ได้มีข้อ
ข้อบังคับที่กำลังเสนอคือข้อบังคับ ว่าด้วย ข้อบังคับที่ 41 ที่คุณ อัครเดชเสนอ นะครับว่า จะ ใช้ได้หรือไม่ก็สรุปอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้นะครับ ประธานขอเสนอ จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับขอเสนอ
ท่านประธานท่านประธานที่เคารพครับ
เพราะ ผมขอเสนอพูดให้จบก่อนไม่งั้นก็จะไปทีเดียวผมขอเสนอว่าขอให้ที่ประชุมนี้ได้ใช้มาตรา ก็ได้ขอใช้ข้อบังคับที่151ครับเพื่อตีความ ข้อบังคับซึ่ง ต้องมีสมาชิกรับรอง40 คนเพราะนั้นผมขอเสนอให้ตีความขอผู้รับรองนะครับ นะ กับพอ ขอประธานโทษมีผู้รับรองกันดีแล้วแต่ว่าทางรองประธานรองเลขาธิการถ้าประธาน เสนอไม่ต้องมีผู้รับรองก็ได้แต่ว่าเพื่อยืนยันผู้รับรองก็ดีแล้วนะครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
เชิญครับ
ตามข้อบังคับครับเข้าใจครับว่าเป็นสิทธิ์ของท่านประธานตามข้อ150นะครับว่าถึงแม้ไม่มีสมาชิกรัฐสภาเสนอยติให้ตีความข้อบังคับนั้นนะครับ ท่านประธานก็สามารถเสนอได้แต่ว่าอยากจะเข้าใจคำถาม